หุยทุกคนไก่อบโอ่งตัวใหญ่ขนาดเนี้ยตัวละแค่ สองร้อยจะยังวันนี้ที่ให้เครื่องทะเลมาแบบจัดเต็มแถมมีปลาแซลมอนด้วยแค่ร้อยแปดสิบ
ไหน นอกจากไก่แล้วนะคะเขายังมีอาหารอร่อยๆอีกเพียบ
ร้านนี้ชื่อว่าไก่อบโอ่งลุงกดที่ love มากก็คือร้านนี้เขามีห้องแอร์ให้นั่งด้วยค่ะที่สำคัญราคาเขาจีแบบจีมากๆ
ที่ และ ปักไปดูเมนูเด็ดของเขาดีกว่า
คือทางร้านก็จะเอาโอ่งอ่ะเข้าไปอบในไก่แบบนี้เลยนะคะขอให้ทุกคนดูสีสันของหนังไก่ของเขาซะก่อนดีมากมีความเหลืองทองเป็นประกายเกรียมนิดคือจริงๆร้านนี้เรากินเป็นประจำอยู่แล้วแต่เป็นสาขาที่เขาเขียวนะคะที่บอกว่าราคาดีมากเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะไก่อบโอ่งหนึ่งตัวเนี่ยแค่สองร้อยเองก็มีไก่หุบบอลด้วยค่ะอันนี้สองร้อยยี่สิบไก่จานใหญ่รสชาติอร่อยคุ้มนี่จะเป็นไก่อบโอ่งนะคะเขาหมักมาได้ดีเลยนะหนังจะมีความหวานนิดๆแทรกเค็มหน่อยๆเขาเขียนไว้ว่าไม่ได้ใช้น้ำตาลหมักด้วยนะแล้วตัวเนื้อไก่ก็คือมีความชุ่มฉ่ำอันนี้จะเป็นไก่หุบบอลเนื้อคือหนาแน่นมากไก่อะเขาจะมีรสชาติเค็มนิดๆนะคะแล้วก็หอมน้ำปลาส่วนของอาหารยำๆตำๆของร้านนี้นั่นก็คือแซ่บด้วยตำไหลบัวกุ้งสดก่อนเลยคนดูน้ำส้มตำเขาที่มันข้นสุดๆตัวใหญ่กรอบเด้งเมนูต่อไปนี้คือทะเลดองปลาร้าเดือดจะมีหอยแครงปูม้าไข่แมงดากุ้งสดปลาแซลมอนหมึกแล้วก็มีไข่ปูด้วยแกแล้วจานเนี้ยแค่ร้อยแปดสิบเท่านั้นคือใหญ่มากให้เครื่องมาแน่นวัตถุดิบเขาโอเคเลยนะทุกคนสดส่วนอันนี้จะเป็นตำถาดแกดูเครื่องเคียงที่เขาเอามาให้ดีเวอร์มากทั้งหมูยอหอยหมึกกุ้งตีหนังไก่ผักดองไข่ต้มหน่อไม้ขนมจีนที่สำคัญตำตรงกลางทำมาแซ่บนัวมากที่ชอบกินของแซ่บนะยังไงก็ต้องรีบกด
แล้ว สี นิด และ คือ แล้ว อันนี้ ตัว แล้ว เลิศ ส่วน ค่ะ ตัว ใน เปิด ทุก กุ้ง ส่วน ก็ ปลา แก จาน แล้ว ค่ะ มี หนัง และ ใคร
save คลิปนี้แล้วตามมาด่วนเมนูนี้คือตกมิตรรักของทอดแบบเราได้เลยคือลาบหมูทอดขอให้ดูต้มแซ่บของเขาค่ะสีสันจัดจ้านมากเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะที่ใส่ไข่มาด้วยรสชาติคือจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดใครที่เป็นสาวกคอหมูย่างนะคะอยากให้มาลองร้านนี้คอหมูย่างเขาฉ่ำมาก
ค่ะ น้อง แล้ว จะ รส แล้ว คือนี้ พิกัด
ร้านนี้นะคะจะอยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะใครที่กำลังมองหาร้านส้มตำไก่ย่างเลิศๆเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้ตอบโจทย์กดติดตามกดไลค์กด
ฝาก
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามมากินได้เลยค่ะ